เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่เก้า ข้อใดแสดงพุทธคุณ คุณของพระพุทธเจ้าที่เกิดขึ้นสัมพันธ์กับเหตุการณ์ในพุทธประวัติได้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง เหตุการณ์ประสูติเท่ากับพระวิสุทธิคุณ เหตุการณ์ตรัสรู้เท่ากับพระปัญญาคุณ เหตุการณ์ปรินิพพานเท่ากับพระกรุณาคุณ ข้อที่สอง เหตุการณ์ประสูติเท่ากับพระปัญญาคุณ เหตุการณ์ตรัสรู้เท่ากับพระวิสุทธิคุณ เหตุการณ์แสดงธรรมจักรเท่ากับพระกรุณาคุณ ข้อที่สาม เหตุการณ์ตรัสรู้เท่ากับพระวิสุทธิคุณและพระกรุณาคุณ เหตุการณ์ปรินิพพานเท่ากับพระปัญญาคุณ ข้อที่สี่ เหตุการณ์ตรัสรู้เท่ากับพระปัญญาคุณและพระวิสุทธิคุณ เหตุการณ์แสดงธรรมจักรเท่ากับพระกรุณาคุณ ข้อที่ห้า เหตุการณ์ปรินิพพานเท่ากับพระกรุณาคุณ เหตุการณ์ประสูติเท่ากับพระปัญญาคุณและพระวิสุทธิคุณ ข้อนี้โจทย์ถามเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธคุณนะ หรือคุณของพระพุทธเจ้า เรามาดูเนื้อหากันก่อน พุทธคุณของพระพุทธเจ้าโดยหลักๆแล้วมีทั้งหมดเก้าประการนะ แต่โดยย่อเนี่ยจะมีอยู่แค่สามประการ ซึ่งในโจทย์ข้อนี้เราจะใช้แค่สามประการนะ ซึ่งก็คือข้อที่หนึ่ง พระปัญญาคุณ พระปัญญาคุณ คือการที่พระพุทธเจ้ามีปัญญาในการรู้เหตุ รู้ผล รู้ทุกข์ รู้สุข รู้ความจริงอย่างอย่างแน่ชัด รู้ทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค หรือที่เราเรียกกันว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอเหตุการณ์เกี่ยวกับการตรัสรู้ตอบพระปัญญาธิคุณทันที ต่อมาพระบริสุทธิคุณ พระบริสุทธิคุณคือการที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์ คือการที่พระพุทธเจ้ามีจิตใจที่สะอาด สงบ ไม่แปรผันตามอารมณ์ บำเพ็ญเพียรจนได้บรรลุธรรม และหลุดพ้นจากกิเลสนะ ต่อมาพระกรุณาธิคุณ พระกรุณาธิคุณ คือการที่หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว พระองค์ทรงมีเมตตาในการชี้แนะแนวทางแก่สรรพสัตว์ เสด็จไปโปรดสัตว์ทั้งหลาย สั่งสอนมนุษย์ประชาชนทั้งหลาย ชี้แนะแนวทางในการดับทุกข์นะ ทีนี้เรามารู้พุทธคุณเก้าประการกันหน่อยเผื่อออกข้อสอบนะ พุทธคุณเก้าประการเนี่ยก็คือบทสวดมนต์อรหังสัมมาที่เราสวดกันบ่อยๆอยู่แล้วทุกวันนะ แต่ว่าอันนี้จะแปลเป็นภาษาไทยให้ที่เราสวดคือภาษาบาลีถูกไหม เขาบอกว่า อรหัง เลขกลมๆตรงนี้นะ เรียกว่า ณฤคหิตนะ ออกเสียงงองู เพราะฉะนั้นอันนี้อ่านว่าอะละหัง แปลว่าเป็นพระอรหันต์ ต่อมา เลขกลมๆข้างล่างอันนี้นะ ออกเสียงสระ อะบวกตามด้วยตัวสะกดนะ ก็คือเหมือนไม้หันอากาศในภาษาไทย เรียกว่าพินทุนะ เพราะฉะนั้นอันนี้อ่านว่าสัมมาสัมพุทโธ แปลว่าตรัสรู้ชอบด้วย ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ต่อมาในบทสวดต่อมานะ วิชาจรณะสัมปันโน หมายถึงถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ต่อมาสุขโต แปลว่าเสด็จไปดีแล้ว โลกวิทูล เป็นผู้รู้แจ้งโลกแห่งโลก ต่อมาอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นสารถีฝึกคนที่ฝึกได้ไม่มีใครยิ่งกว่า ต่อมาสัทธาเทวมนุสานัง เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้ตื่นและผู้เบิกบาน ภัควา เป็นผู้มีโชค เพราะฉะนั้นพุทธคุณเก้าประการอันเนี้ยก็คือเหมือนบอกคุณสมบัติที่พระพุทธเจ้ามีนะ ก็คือเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง มีพร้อมด้วยวิชารู้แจ้งแก่โลก ตามทั้งหมดนี้เก้าประการเลยนะ ทีนี้เรามาดูข้อสอบที่ถามกัน เขาถามว่าเหตุการณ์ใดสำคัญสัมพันธ์กับเหตุการณ์พุทธประวัติได้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งเหตุการณ์ประสูติ เท่ากับพระวิสุทธิคุณ พระวิสุทธิคุณคือความบริสุทธิ์ คือหมายถึงการที่บำเพ็ญเพียรจนได้บรรลุธรรม หลุดพ้นจากกิเลส มีจิตใจที่บริสุทธิ์ ซึ่งไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ประสูตินะ ต่อมาการตรัสรู้ การตรัสรู้คือพระปัญญาธิคุณ อันนี้ถูกต้อง ต่อมาเหตุการณ์ปรินิพพานเท่ากับพระกรุณาธิคุณ พระกรุณาธิคุณคือการที่พระพุทธเจ้ามีเมตตาสั่งสอนสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวนะ ต่อมาช้อยสอง เหตุการณ์ประสูติเท่ากับพระปัญญาธิคุณไม่เกี่ยวนะ เหตุการณ์ตรัสรู้เท่ากับพระวิสุทธิคุณ อันนี้ก็มีส่วนเกี่ยวนะ แต่ว่าถ้าจะแบบเป๊ะๆเลยก็ควรจะมีคำว่าและพระปัญญาธิคุณด้วย ต่อมาเหตุการณ์แสดงธรรมจักรเท่ากับพระกรุณาคุณ อันนี้ก็ถูกนะ พระองค์ทรงมีเมตตามาโปรดมาโปรดมนุษย์ทั้งหลาย ต่อมาข้อที่สามเขาบอกว่าเหตุการณ์ตรัสรู้เท่ากับพระวิสุทธิคุณและพระกรุณาธิคุณ เหตุการณ์ตรัสรู้ต้องมีพระปัญญาธิคุณนะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ยังไม่ถูกนะ เหตุการณ์ปรินิพพานเท่ากับพระปัญญาธิคุณ อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะ เหตุการณ์ตรัสรู้เท่ากับพระปัญญาคุณ ถูกต้อง พระวิสุทธิคุณ การมีจิตใจที่บริสุทธิ์ ถูกต้อง เหตุการณ์แสดงธรรมจักรเท่ากับพระกรุณาธิคุณ ถูกต้อง ต่อมาข้อที่ห้าเขาบอกว่าเหตุการณ์ปรินิพพานเท่ากับพระกรุณาธิคุณ ไม่เกี่ยวกันนะ เหตุการณ์ประสูติเท่ากับพระปัญญพระปัญญาคุณ และพระวิสุทธิคุณ ไม่เกี่ยวกันนะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อที่สี่นะ เหตุการณ์ตรัสรู้คือพระปัญญาคุณและพระวิสุทธิคุณ เหตุการณ์แสดงธรรมจักรคือพระกรุณาธิคุณ ข้อที่เก้าตอบสี่ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กดปุ่มกระดิ่งให้ดังกรุงกรุงกริ๊งกริ๊งตอนความรู้เรื่องใหม่มา ไหนล่ะปุ่มกระดิ่ง โหเจอแล้ว เย้ กดสิคะ